สวัสดีค่ะชื่อบีนะคะสิริลักษณ์ ลีธวัชชัยค่ะ เป็นแอดมินอยู่ในกลุ่ม IF Thailand Community ค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นผู้หญิงที่ร่างอวบดีกว่า ชอบทานขนม ทานบุฟเฟ่ทานแล้วก็ไปออกกำลังกาย ก็คงจะแบบผอมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะวนลูปแบบนั้นอยู่ประมาณแบบ3 ปีได้ค่ะ สิ่งที่กินนะมันเกิน พอมันเกินปุ๊บมันก็เลยทำให้เราแบบ อ้วนทั้งที่เราออกกำลัง ก็แสดงว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะถูกต้องแล้วว่ากินกินออกกำลังกินกินออกกำลังอย่างเงี้ย พอพี่มีเทรนเนอร์ส่วนตัวเขาก็เหมือนแนะนำว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดอ่ะ มันน่าจะไม่เหมาะกับร่างกายเราแล้วเราต้องลองหาอะไรใหม่ๆให้ร่างกายเราได้เรียนรู้ซึ่งกฎของเขาเลยมาถึงปุ๊บเขาให้พี่อ่ะ กินอาหารได้แค่6 ชั่วโมงต่อวันในเมื่อเขา อยากให้เราลอง พี่ก็ลองของบางอย่างเราฟังคนอื่นเขามาใช่ป่ะคะถ้าเราไม่ได้เอามาทดลองกับตัวเราเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาพูดกันอ่ะมันใช้ได้ กับชีวิตเรากับร่างกายเราไหม การทำ IF คือการเหมือนว่าง่ายๆก็คือการออกกำลังกายในช่วงที่ท้องว่าง เป็นการฝึกให้ร่างกายใช้ไขมันเก่าๆของเราก่อนร่างกายเราเริ่มใช้แฟตเป็นแล้วปุ๊บมันก็เหมือนว่าพลังงานในการใช้ของเราก็คือเราจะใช้ได้ทั้งไขมันแล้วก็แป้งหรือน้ำตาลที่เราทานเข้าไปหลังจากที่เราออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งสำคัญในการที่ เราจะให้ร่างกายเราหรือสุขภาพเราดีคืออาหาร คือเราต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะแต่ว่าการจัดสรรของอาหารก็คือใน1จานเราจะต้องมีกากใยผักไฟเบอร์อยู่ 50% แล้วก็อีก 30% จะเป็นโปรตีนแล้วก็อีก 20% จะเป็นคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเราสามารถเลือกทานคาร์โบไฮเดรตได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวข้าวกล้อง หรือเป็นพวก ขนมปังธัญพืชได้หมดค่ะแต่ว่าเราต้องทานให้เหมาะสม สำหรับบีเลยอ่ะบีจะ cardio week หนึ่ง5 วัน แล้วก็ bodyweight สัก3 วัน แต่ถ้าเกิดแบบคุณต้องการที่จะกล้ามเนื้อชับมากเลยคุณก็ต้องไปเล่นเวทคือเวทก็จะเหมือนสร้างกล้ามเนื้อมันก็คือจะอีก ระดับหนึ่งคือเพิ่มความยากมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแค่ต้องการดูแลสุขภาพเราก็แค่ cardio bodyweight สำหรับผู้หญิงเงี้ยค่ะวันหนึ่งก็รวมแล้วก็1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะกำลังดี ที่แบบเห็นผลนะคะ เอาออกแค่พอให้ร่างกายรู้สึกว่าเราได้ใช้พลังงานแต่ถ้าเราอ่ะใช้พลังงานมากเกินไปคือร่างกายเขารู้สึกว่ามันมีความเครียดมาก แทนที่เขาจะแบบ ปล่อยใช้ไขมันเขาอาจจะไม่ใช้ก็ได้เขาอาจจะแบบไปสลายกล้ามเนื้อหรือ อย่างอื่นที่เราแบบอยากให้เขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบ ออกกำลังกายให้มันแบบเหมาะสม3 เดือนค่ะจาก น้ำหนัก54ก็ลงมาเหลือ48แบบ ลงมาแบบ สวยงาม ไม่มีแบบ ร่างกายคือเหมือนเขาค่อยๆแบบ ฟีบลงทีละนิดโดยที่แบบ ไม่ย้วยเพราะว่าเราไม่ได้ตัดอาหารเนี่ยค่ะเรายังคงทานอาหารแต่อาหารที่ทานเราเลือกทานมากขึ้นถามว่าทานเยอะกว่าเดิมไหมเยอะกว่าเดิม จากปกติเราจะทานสมมุตินะคะเราทาน 1,600 1,700 แคลอรี่อย่างเงี้ยต่อวันแต่เราหันมาเลือกอาหารที่ดีเราสามารถทานได้แบบปริมาณที่เยอะกว่า สารอาหารดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ร่างกายเราแบบ ฟื้นฟูได้ดีขึ้นกว่าปกติพอเราดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายอาหาร คือเราจะรู้สึกว่าเรามีพลังงานตลอดเวลา ตลอดเวลาในที่นี้คือแบบ1วันเรา ไม่เคยง่วงเลย ไม่เคยอยากจะนอน เพราะว่ามันแบบ พลังงานมันล้นเหลือมากจริงๆอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าถ้าคนทำแบบนี้สักพักเนี่ยค่ะมันจะมีความรู้สึกที่ คล้ายกันแบบนี้รูปร่างเราคือเปลี่ยนจากคนทรงแบบอาจจะเป็นคนทรงกระบอก ก็ พอเรามาเวทเรามาเพิ่มหรือเรามาลดไขมันเนี้ยทุกอย่างที่มันเป็นผู้หญิงอะค่ะมันจะเริ่มออกมาได้ชัดเจน ทุกคน ถ้าไม่เคยอ้วนมาก่อนก็จะแบบไม่ได้อยากหันมาดูแลสุขภาพตัวเองฉะนั้นอยากให้รักตัวเองมากๆโดยมีเป้าหมายของตัวเองดีกว่าว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่อตัวเราเพื่อสุขภาพเรา เพื่อความสุข ในระยะยาวดีกว่าถ้าทุกคนมีความตั้งใจทุกคนทำได้แน่นอนอันนี้คือแบบแน่นอนมากๆแค่มีความตั้งใจ เท่านั้นค่ะ